เอาแล้วนะฮะ สวัสดีชาว Roblox หรือวัยรุ่น Roblox วัยรุ่นจุกนมกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Meme Sea นั่นเองสกิง โอเคนะครับผมโดยในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนหาฮาคิทั้ง 3 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสังเกต หรือว่ากาพริบตา หรือจะเป็นฮาคิที่แข็งแกร่งที่สุด ตุ้มฮาคิเกาะนั่นเองครับ แต่ไม่ใช่สีนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน ก็เป็นสีตาม type เราเลยนะครับ ตาม type ของอาวุธนะครับผมมาเรามาจะสอนหากันดีกว่ามาอย่างแรกนะครับผม คือฮาคิสังเกต โอเค เราจะมาสอนหาครับ ให้มาตรงเกาะเริ่มนะครับ แล้วมาตรงนี้ หานักเก็ตแมนครับนักเก็ตแมนจะยืนอยู่ตรงนี้ นักเก็ตแมน เราก็คุยไป คุณสนใจจะเรียนรู้เกี่ยวกับฮาคิสังเกตไหม เพื่อแลกกับเงิน2,500,000เราก็เรียนไปเลยครับ เรามันจะบอกว่าทำอะไรได้นะครับ เราจะมา บอกนะครับ เราจะมองได้จากระยะไกลนะครับผม เราจะเห็นนะ ว่ามอนตัวนั้นเวลเท่าไหร่บ้างนะครับผม สมมุติอันตรงนู้นใช่ไหมเวล50พอเดินเข้าไป ปกติมันไม่มีบอกนะ พอเดินเข้าไป นี่50แล้วก็สามารถเห็นเวลของเพื่อนได้ด้วยนะครับผมทำให้เราไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยเพื่อนมึงเวลเท่าไหร่แล้ววะ อ๋อ กูมึงเปิดฮาคิดู ก็เปิดดูนี่ได้แบบนี้เลย ขออภัยในคำหยาบด้วย แต่ผมจำเป็นต้องใช้นะครับ มั้งนะ แล้วก็ทำอะไรได้อีก สามารถแบบนี้ครับ หลบหลีกได้ครับ หลบหลีกแทรกซึม เป็นไงเฟี้ยวมากแค่ไหน เปิดได้เรื่อยๆครับ วิธีการเปิดนะครับ คือปุ่มตัว E E ครับผมมา แล้วต่อไปนะครับ จะเป็นฮาคิเกี่ยวกับก้าวพริบตาแบบนี้ครับผม มาอย่างแรกนะครับผมเราไปเกาะ นี่กันเลย ไปเกาะ Snow Island นะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้เปิดเข็มทิศครับ เปิดกดไปที่ Island ครับ แทร็กที่ Snow Island ครับ มันจะอธิบายครับว่าแผนที่มันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ มันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ครับ มาครับ เราก็ตรงเกาะมาเลยครับ เราจะเจอไอ้หน้าหล่อนี้ไอ้ยิ้ม แต่เราไร้ศัตรูไงพี่ชาย เราเดินไปทางนี้ หันซ้าย หันซ้ายอีกที เจอพี่ซิกมาหรือกีก้าแชทของเรานั่นเอง กล้ามนี่มัดๆเลย นี่หน้าแบบกระรัด มีวิ่งทุกวัน <laughs> โอเคช่างมัน มาครับเรามากด E เพิ่ม เฮ้ยนี่แกนะสนใจจะเรียนเกี่ยวกับก้าวพริบตาไหม ในราคา100,000เราก็เรียนไปเลยปึ้ง นี่ครับผม วิธีใช้นะครับ จะเป็นกดตัว R กดตัว R ไกลเท่าไหนเท่านี้นี่ครับผมกดตัว R แล้วเอาเมาส์ชี้ไปที่ที่เราอยากจะ warp ไป อ่ะแล้วถ้าถามว่ามีประโยชน์อะไร ผมก็ไม่ทราบ แต่ผมพอทราบอยู่อีกนิดหนึ่งจริงๆ สมมติ ผมโดนเหล่าปลาตัวนี้ รุมต่อยใช่ไหม โอ้ยโดนปลาต่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วก็ warp หนีเลย แล้วก็ run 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 แบบนี้ เฟี้ยวเลยครับ มาต่อไปครับ เรามาสอนหาฮาคิที่แข็งแกร่งที่สุดกันดีกว่า นั่นก็คือ ฮาคิเกาะ อย่างแรกนะครับ ไปที่ Sus Island ครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ไม่มี portal เปิดตรงนี้ครับ เลื่อนลงมากดที่ Island ครับ เลื่อนลงมา Sus Island ครับ นี่ครับ จะมาอยู่ตรงนี้ พอคุณมาถึงเกาะใช่ไหม ก็ให้ตรงไป เลี้ยวขวามาที่ Among Us ปุ๊บ พอมาปุ๊บ บินขึ้นเกาะ อ่ะ หรือจะกระโดดก็ได้ ปุ๊บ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  ให้มาตรงเส้นทางนี้ครับ อ่ะ จะอยู่ประมาณนี้ พอคุณอยู่นี่เดินมาปุ๊บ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 เดินมาอยู่นี่ Aura Master ครับไอ introvert เขาจะบอกว่า เฮ้ย นายน่ะ สนใจเรียนเกี่ยวกับออร่าไหม หรือว่าฮาคิเกาะ แต่นายต้องแลกมาด้วย meme cube อันหนึ่ง แล้วก็เงินอีกเล็กน้อยคือ10 ล้านบาท10 <laughs> ล้านบาทนี่ไม่น้อยเลยนะพี่ เป็นล้านเลยอะพี่ ออร่าออโร ออร่าจะช่วยเรื่องการ boost damage และการความอึดเราก็เรียนไปเลย แต่10 ล้านเนี่ยหาง่ายใช่ไหม แต่ถามว่าฟอปป้าเอ้ย meme cube หาจากไหน meme cube ตรงนี้ครับ เป็นขั้น legendary โอกาสได้นะครับ ตี meme bead นะ ตี meme bead โอกาสได้50%ครับ ถ้าได้ก็ไปคุยกับไอเตียนนั่น พร้อมกับเงินอีกเล็กน้อยคือ10 ล้านครับ อ่ะ พอเราเรียนรู้เสร็จก็จะได้ฮาคิมาเป็นแบบนี้เลย โอเคครับ มาเรามาลอง damage กันดีกว่า อันนี้คือวิธีกดใช้นะครับ คือตัว B นะครับ ผมเปิดปิดแบบนี้ กดตัว B ดูได้จาก ability ครับ ตันแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าการฟาร์มฮาคินะครับผมก็ง่ายๆครับ ตีอะไรบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ กดใช้บ่อยๆ หลบบ่อยๆ จากฮาคิสังเกต มาครับ เดี๋ยวเรามาลอง damage นะครับ ว่าเพิ่มอะไรบ้างนะ ตอนเวลตันนะครับ จะเพิ่ม 100% damage นะครับ หรือว่าเป็นเพิ่ม damage 2เท่านั่นเองครับผม แล้วก็เพิ่ม 50 defense นะครับ หรือพลังป้องกันนะ จะลด damage นี่ครับ 4,447 ใช่ไหมตีธรรมดา แต่พอเราเปิดฮาคินะครับผม ปั๊ม8,894 ถือว่าเพิ่มมา 2 เท่าเลยนะครับผม สุดยอดไปเลย มาครับ แล้วเรามาลองกับความอึดบ้างดีกว่า มาเราลองไม่เปิดฮาคิแล้วเราไปใส่ปุ้ม เนี่ยมันตีเราทีละ 55 damage นะครับผม แล้วเราลองเปิดฮาคิปึ้มลด damage 2เท่าใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ลด damage ฮะลด damage 1.5 เท่าครับผม ปึ๊บนี่ก็จะตีเบาเบาเบาๆเลย พี่เปลี่ยนสีฮาคิอยากเปลี่ยนบ้างอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยน สีฮาคินะครับผมให้เรามุ่งหน้าไปที่เกาะ PvP Arena แต่ถ้าใครไม่มี portal เปิด Compass ครับ Island ครับ แล้วก็ไปที่ PvP Arena แท็กครับ มา ก็มุ่งหน้ามาถึงจุดนี้ พอเรามุ่งหน้ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมก็ ไปเลยเลี้ยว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 ไปนี้ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 นี่ เราก็จะเจอกับ นักไสยเวทครึ่งท่อนนะครับ <laughs> ไม่บอกได้ใคร <laughs> เดาเอาเอง <laughs> โอเคครับผมสีฮาคินะครับโอกาสได้นะครับผมเจ้ามานี้ดูเอานะเดินช้าๆอืดอืดนี่ครับผมโอ้โหเลื่อนเร็วมาก อาริโลครับเฮ้ยนักผจญภัยคุณสนใจเปลี่ยนสีฮาคิของคุณไหมหรือว่าฮาคิก่อนนั่นเองนะครับสำหรับ10 gem 10 gem นี่คือถูกมากๆครับตีบอสตัวเดียวก็ได้นะ10 gem อะ มา reroll เล่นๆกันดีกว่าสัก5 reroll นี่สกาเลตครับ เอาสโนวี่เอาได้สโนวี่เฉยเลยครับสโนวี่ที่อะไร 0.65 โอ้โห challenge สุ่มฮาคิต้องมาแล้วไหมอยากให้เห็น challenge สุ่มฮาคินี้ครับขอสัก5ไลค์ มาเลยพอเราได้ฮาคินะครับผม เราก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตีแมวเลยบึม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 นี่โดนโดนแมวโดนโดน เราไม่รังแกแมวโทษที อ่ะ พี่ผมมีสีฮาคิแล้วแต่ผมเผลอกดลี ไม่มีปัญหาครับเรามาที่ฟอปป้าไอแลนด์ครับ ตรงมาเลยแต่ถ้าใครไม่รู้พูดตามผมครับ compass หาฟอปป้าไอแลนด์แท็กครับ จะมาเกาะนี้ให้เองเลย ก็เดินมาตรงนี้ครับ ตรงหมาสตีฟครับนี่ Aura Color Storage ครับหรือว่าที่กักเก็บ Aura Color สีของฮาคิเกาะนะครับผม ก็กดเลือกใช้ได้เลยหากเรามีแล้วสมมติผมอยากใช้สีแดงแรงฤทธิ์ ก็ใช้เลยผมอยากใช้ You are my sunshine ผมก็ใช้ไปเลย เผลอๆผมอยากใช้ Snowy กดไปเลยสีขาว แล้วก็ฮาคิก็จะเปลี่ยนตามด้วยนะครับผม อาวุธจะเปลี่ยนตามขออภัยครับ นี่ครับจะเป็นดาบสีขาวเท่จัดแต่ skill ไม่เปลี่ยนนะจ๊ะพลาดเลย นี่ครับแล้วก็ฟอปป้าครับจะเปลี่ยนเป็นสีขาวตีสีขาวโอ้ยดูจืดชืดมาก Pixel Sword ครับหรือดาบสติปสีขาวอุ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ จ้าสมดานี่เฟลเกิน โอเคครับก็คงขอหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนถ้าอยากให้มีคลิปหน้าอีกก็ขอช่วยกันคนละ5ไลค์ให้สำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับซี รับสมนา เออติดตามกันด้วยจ้าพ่อหนุ่มหล่อติดตามกันด้วยนะ เออ
ฮะว่าไงนะมีคนยังไม่กดติดตาม ติดตาม ติดตาม